สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดย นางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่เจ็ดสิบหกจังหวัดสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดสถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกากับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะขึ้นชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์การรักษาจรรยาบรรณวิชาชีพอาจารย์ในการไม่ประพฤติผิดในทางชู้สาวกับลูกศิษย์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะคะเพราะมีการกำหนดข้อห้ามเรื่องนี้ไว้ในระเบียบกฎหมายอย่างชัดเจนค่ะว่าถ้าเกิดปัญหากรณีอาจารย์ประพฤติผิดในทางชู้สาวกับลูกศิษย์เรื่องราวจะจบลงอย่างไรนะคะวันนี้ค่ะท่านเทอดพงษ์คงจันทร์ตุลาการศาลปกครองกลางในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะท่านจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้กันนะคะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะท่านคะอยากให้ท่านเกริ่นให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบสักเล็กน้อยนะคะว่าถ้ามีกรณีของครูอาจารย์ประพฤติผิดในทางชู้สาวกับลูกศิษย์จะต้องถูกลงโทษทางวินัยอย่างไรบ้างคะ
ต้องเรียนท่านผู้ฟังและคุณเบิร์ตนิดนึงอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะฮะขอบเขตในการพูดคุยกันของเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอยู่ในแวดวงการศึกษาก็จริงฮะแต่ว่าเราจะคุยกันใน
ค่ะ
รอบรั้วมหาวิทยาลัยครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
เป็นระดับอาจารย์มหาวิทยาลัยกับนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ตอบคำถามของคุณเบิร์ตเมื่อครู่ก็คือว่าขอบเขตพฤติกรรมระหว่างกันระหว่าง ครูอาจารย์นะฮะกับลูกศิษย์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง ป้องกันระมัดระวังไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องชู้สาวเนี่ยมีแน่นอนครับเพราะว่า
ค่ะ
อาจารย์มหาวิทยาลัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้หญิงอาจารย์ผู้ชายลูกศิษย์นะฮะซึ่งเป็นนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือ หลากหลายทางเพศอะไรก็ตามตามยุคสมัยแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะพบกันใกล้ชิดกันและจะมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมระหว่างกันของครูอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
เพราะว่าเรียกว่าอยู่ในวัยที่ลูกศิษย์ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับครูบาอาจารย์ก็อาจจะ อยู่ในวัยที่ อาจจะมีอายุหรือไม่มีอายุก็ตามแต่ครับแต่ถ้าไม่มีขอบเขตของกฎหมายกำหนดแบบแผนพฤติกรรมจรรยาบรรณระหว่างกันเนี่ยมันจะเกิดปัญหาที่ไม่เหมาะสมขึ้นได้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยครับท่านผู้ฟังนะโดยคณะกรรมการของสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยเขาก็จะกำหนดหลักเกณฑ์เอาไว้ครับเรื่องนึงเลยที่สำคัญก็คือเรื่อง การล่วงละเมิดทางเพศหรือมีความสัมพันธ์ทางเพศกับนักศึกษาซึ่งไม่ใช่คู่สมรสของตนเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เนี่ย ห้ามครับท่านผู้ฟัง นะฮะคือไม่ได้เลยแหละครับถ้าเป็นลูกศิษย์ที่ไม่ใช่คู่สมรสตัวเองเนี่ยนะครับถือว่าผิดจรรยาบรรณของครูอาจารย์อย่างร้ายแรงทีเดียวนะฮะอันนี้โทษเนี่ยก็ต้องถึงระดับ
ค่ะ
ออกจากราชการครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ส่วนจะไล่ออกจากราชการไปเลยนะฮะโดยไม่ได้รับสิทธิประโยชน์บำเหน็จบำนาญหรือค่ารักษาพยาบาลหรือจะเพียงแค่ปลดออกจากราชการนะฮะก็คือยังมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญสิทธิประโยชน์จากราชการต่างๆอยู่นะฮะหลังจากปลดออกไปแล้วนี่อันนั้นต้องว่ากันในข้อเท็จจริงแต่ละกรณีกรณีไปครับท่านผู้ฟังแต่
ค่ะ
สรุปคืออยู่ในราชการต่อไปไม่ได้อย่างแน่นอนถ้าทำผิด วินัยอย่างร้ายแรงเรื่องชู้สาวกับลูกศิษย์ซึ่งไม่ใช่คู่สมรสของตนนะอันนี้ถือว่าเป็น
ค่ะ
ระเบียบแบบแผนที่มันสอดคล้องกับมาตรฐานทางศีลธรรมของสังคมทั่วๆไปครับคุณเบิร์ตครับใช่ไหมฮะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยส่งลูกหลานมาเรียนเนี่ยก็มุ่งหวังที่จะให้ลูกหลานเนี่ยได้ความรู้ทางการศึกษานะครับได้เป็นคนดีนะฮะไม่ไม่ต้องการให้ลูกเราต้องไปเจอลักษณะของการคุกคามทางเพศหรือมีความสัมพันธ์ทางเพศที่ไม่เหมาะสมจากการ
ค่ะ ค่ะ
มีปฏิสัมพันธ์กับครูอาจารย์อะไรเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย กฎระเบียบเหล่านี้ก็เป็นการป้องกันเพื่อให้ถูกต้องตามมาตรฐานศีลธรรมทางสังคมของแวดวงการศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านคะ คดีในวันนี้ค่ะ เป็นมาอย่างไรถึงได้มีการมายื่นฟ้องกันได้ที่ศาลปกครองคะท่าน
สำหรับคดีวันนี้ครับท่านผู้ฟังเป็นเรื่องที่เกิดอยู่ใน มหาวิทยาลัยที่ต่างจังหวัดแห่งหนึ่งครับ
ค่ะ
เรื่องราวมันก็คือว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็เป็นอาจารย์ผู้ชาย นะฮะก็ทำการเรียนการสอนกันไปตามปกติครับแต่อยู่มาวันหนึ่งปรากฏว่ามีนักศึกษาผู้หญิงนะฮะผมสมมติชื่อนางสาวเอแล้วกันนะฮะก็มายื่นเรื่องร้องเรียน
ค่ะ ค่ะ
กล่าวหาผู้ฟ้องคดีต่อ มหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ
ว่า ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ยนะล่วงละเมิดทางเพศกับตนเอง ก็บรรยาย เรียกว่า เหตุการณ์เนี่ยโดยละเอียดละครับว่าเนี่ย ผู้ฟ้องคดีเป็นอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ก็ พาตัวเองไปเข้าโรงแรม นะแล้วก็ กระทำมิดีมิชอบ ทางเพศว่าอย่างนั้นนะฮะได้เสียกันหลายครั้งนะรวมถึงพาไปที่ห้องพักบ้านพักของ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีด้วยนะฮะนอกจากนั้นก็เรียกว่ามีการส่งเสียเลี้ยงดูนะครับผู้ฟ้องนางสาวเอมาโดยตลอดนะฮะและต่อมาก็ปรากฏว่านางสาวเอก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะ ยุ่งเกี่ยวด้วยแล้วทำนองนั้นนะฮะก็พยายามจะตีตัวออกห่างอะไรเหล่านี้ครับแต่ปรากฏว่าไม่เป็นผลสำเร็จ
ค่ะ
สุดท้ายก็นางสาวเอซึ่งเป็นนักศึกษาก็เลยตัดสินใจครับท่านผู้ฟัง ร้องเรียนมหาวิทยาลัย นะฮะขอให้เอาผิดกับผู้ฟ้องคดีโดยเห็นว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีพฤติการทางเพศที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองซึ่งเป็นนักศึกษานะผิดจรรยาบรรณของอาจารย์อย่างร้ายแรง
ค่ะ
ก็ เพื่อจะมีการลงโทษผู้ฟ้องคดีแล้วก็นางสาวเอก็จะได้แยกย้ายกันไปว่ากันอย่างนั้นครับ
ค่ะ
ก็พอมีเรื่องร้องเรียนก็ตามระเบียบของราชการครับท่านผู้ฟังนะฮะถ้าท่านผู้ฟังฟังรายการเรามาต่อเนื่องก็จะรู้อยู่แล้วเป็นแพทเทิร์นมาตรฐาน พอมีร้องเรียนปั๊บก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงใช่ไหมครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
ว่าเรื่องราวมันเป็นมาเป็นอย่างไรเพราะว่าบางทีครับท่านผู้ฟังฟังแต่ฝ่ายกล่าวหาอย่างเดียวก็จะไม่เป็นธรรมแก่ฝ่ายที่ถูกกล่าวหานะอาจจะเป็นการร้องเรียนกล่าวหาในเรื่องที่ไม่จริงก็ได้ก็จึงต้องมีคณะกรรมการครับของราชการเนี่ยเขามาสอบสวน อันนี้พอคณะกรรมการเขาสอบสวนเนี่ยครับท่านผู้ฟังเขาก็รวบรวมพยานหลักฐานที่ทุกทางนะครับว่ากันอย่างนั้นท่านผู้ฟังนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ข้อมูลจากฝ่ายนางสาวเอซึ่งเป็นผู้กล่าวหาเองนะแล้วนางสาวเอเป็นผู้กล่าวหานะครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
พยานหลักฐานก็ส่งครบสิครับไม่ว่าจะเป็นพวกหลักฐานเช่น แชท
อืม
ไลน์อะไรพวกนี้
ค่ะ
ที่ส่งข้อความในลักษณะเชิงชู้สาวต่อกัน
ค่ะ
นะหรือหลักฐานที่ว่าแสดงเห็นว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยให้การดูแลเรื่องการเงินทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะฮะก็หลักฐานจากทางฝ่ายของ นางสาวเอก็พอสมควร
ค่ะ
นอกจากนั้นท่านผู้ฟังครับกรรมการก็ไปสืบสาวราวเรื่องจาก พยานบุคคลที่ อยู่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ อย่างเช่นนะฮะครูอาจารย์ที่เคยไปมาหาสู่ที่บ้านพักของผู้ฟ้องคดี
ค่ะ
นะว่าเคยพบเคยเห็นนางสาวเออยู่กับผู้ฟ้องคดีหรือเปล่าค่ำมืดดึกดื่นอะไรเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
รวมทั้งเพื่อนบ้านของผู้ฟ้องคดีด้วยนะฮะนอกจากนั้นก็ไป สอบสวนจากเพื่อนฝูงของนางสาวเอซึ่งเป็นนักศึกษาด้วยกันนะครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
นะว่าพฤติการระหว่างกันของอาจารย์ท่านนี้นะฮะกับนางสาวเอนี่เป็นยังไงบ้างความใกล้ชิดสนิทสนมก็ฟังมาจากเพื่อนอีกนะฮะที่อยู่ใกล้ชิดกับเหตุก็ทั้งหมดทั้งปวงครับท่านผู้ฟังครับไม่ว่าจะเป็นพยานจากแชทไลน์พยานบุคคลที่ให้ถ้อยคำต่างๆเนี่ยพอมาประมวลกันแล้วเนี่ยคณะกรรมการสอบสวนก็มั่นใจครับว่า มีเรื่องแน่นอน หมายความว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศกับนางสาวเอซึ่งเป็นนักศึกษาของตนแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะพฤติการบ่งชี้ชัดเจนก็เลยเสนอความเห็นไปยัง อธิการบดีของมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นผู้มีอำนาจ พิจารณาเรื่องวินัยนี้ครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
อธิการบดีพอดูสำนวนการสอบสวนข้อเท็จจริงต่างๆรวมทั้งความเห็นของคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วก็เห็นว่าผู้ฟ้องคดีในฐานะอาจารย์มีความผิดจรรยาบรรณของอาจารย์อย่างร้ายแรงฐานล่วงละเมิดทางเพศนักศึกษาซึ่งไม่ใช่คู่สมรสของตนนะฮะแล้วก็โทษก็คือต้องออกจากราชการ
ค่ะ อื
นะตอนนี้อธิการบดีก็เห็นว่าเอาละ
ม
นะฮะก็คือ ความผิดเนี่ยมันร้ายแรงจริงนะคุณเบิร์ตครับแต่นึกถึง
ค่ะ
ผลงานต่างๆที่ทำมาในฐานะเป็นอาจารย์นะฮะผลงานทางวิชาการช่วยเหลือมหาลัยต่างๆก็มีคุณงามความดีอยู่บ้าง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดครั้งแรกที่ปรากฏแต่บังเอิญผิดหนักครับมันให้อภัยไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยออกคำสั่งปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ นะก็อย่างที่เราคุยข้างต้นคุณเบิร์ตครับปลดออกจากราชการก็คือพ้นไปเลยจากราชการกลับบ้านนะฮะไปหางานอื่นทำแต่ก็ยังได้
อืม ค่ะ
สิทธิประโยชน์บำเหน็จบำนาญค่ารักษาพยาบาลต่างๆนะเพราะถือว่าราชการเขานึกถึงคุณงามความดีที่เคยทำมาก่อนนะก็ถูกปลดออกจากราชการ
ค่ะ
อันนี้แน่นอนครับพอผู้ฟ้องคดีได้รับคำสั่งดังกล่าวก็ คิดว่าตัวเองเนี่ยถูกกลั่นแกล้งกล่าวหา นะฮะผู้ฟ้องคดีแกสู้อย่างนี้กับท่านผู้ฟัง แกบอกว่ามีใครเห็นมายืนยันได้บ้างหรือเปล่าว่ามีความสัมพันธ์ทางเพศกับนางสาวเอจริง
ค่ะ
แกบอกคลิปก็ไม่มีนะฮะจะไปสอดส่องใครไปถ่ายภาพอะไรก็ไม่มี นะไม่มีบุคคลอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซ้ำที่จะเห็นว่าแกเนี่ยไปมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศกับนางสาวเอ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยานทั้งหลายที่สอบสวนมาเนี่ยคาดการเกินความจริงทั้งนั้นคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ไม่มีใครเห็นเลย นะครับ
อืม
คลิปก็ไม่มี
ค่ะ
สองครับผู้ฟ้องคดีบอกว่านะฮะ ลองไปสืบสวนประวัติด้วยดีๆเนี่ยนางสาวเอเนี่ยนะฮะตอนเข้าเรียนใหม่ๆเนี่ยเป็นเด็กเกเรคุณเบิร์ต
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือเด็กกินเด็กเที่ยวว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
ไม่ค่อยตั้งใจศึกษาเล่าเรียนคราวนี้เนี่ยก็พ่อแม่เขา ญาติพี่น้องเขาถึงมาฝากฝังไว้กับผู้ฟ้องคดีในฐานะเป็นครูบาอาจารย์ก็ช่วยเตือนศิษย์หน่อยช่วยดูแลหน่อยนะแกก็เลยเห็นว่าโดยวิสัยอาจารย์กับท่านผู้ฟังก็ต้องเอาใจใส่ลูกศิษย์ยิ่งลูกศิษย์เกเรต้องเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีการติดตามดูแลพฤติกรรมการเรียนการใช้ชีวิตของ นางสาวเอซึ่งเป็นลูกศิษย์ ใกล้ชิดกว่าคนอื่นหน่อยเพราะพ่อแม่เขาฝากไว้
ค่ะ อืม
แกว่าเป็นเรื่องปกติครับต้องขอบคุณแกด้วยซ้ำคุณเบิร์ตนะฮะเพราะว่าทุ่มเทเวลาในการดูแลการเรียนการศึกษาของลูกศิษย์ซะขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และสามแกก็บอกว่าไอ้ที่ลูกศิษย์มากล่าวหาแกนี่ก็เพราะนี่แหละครับแกไปจ้ำจี้จ้ำไชเกินเหตุ
อืม
เด็กมันว่าอย่างนั้นครับ
ค่ะ
ก็เกิดอาการไม่พอใจ ก็เลยมาร้องเรียนกล่าวหาโดยเอาเรื่องที่เป็นเท็จเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยไปล่วงละเมิดทางเพศอะไรเหล่านี้ซึ่งไม่มีหลักฐานเนี่ยนะครับแกบอกอย่างนั้น
ค่ะ
มาใส่ร้ายใส่ความแกเพราะนั้นเนี่ย กรรมการก็ดีอธิการบดีในฐานะผู้ออกคำสั่งก็ดีนี่หูเบาไปหน่อยท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
เชื่ออยู่ฝ่ายเดียวนะฮะแล้วก็ไม่มีประจักษ์พยานเห็นเลยดังนั้นการออกคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการเนี่ยด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ย จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีจึงยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลปกครองครับโดยฟ้องอธิการบดีมหาวิทยาลัยเป็นผู้ถูกฟ้องคดีนะฮะคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะ
ในฐานะผู้มีอำนาจออกคำสั่งและก็ขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษา เพิกถอนคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ
ค่ะ
คดีนี้จึงเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองครับ
ค่ะ ท่านคะศาลปกครองสูงสุดค่ะ มีคำวินิจฉัยว่าอย่างไรบ้างคะ
สำหรับคดีนี้ครับท่านผู้ฟัง ประเด็นแรกเลยที่ศาลปกครองสูงสุดท่านต้องหยิบยกขึ้นมาวินิจฉัยนะฮะก็คือข้ออ้างของ ผู้ฟ้องคดีว่าการลงโทษก็ดี
ค่ะ
การสอบสวนก็ดี ไม่ได้ฟังพยานหลักฐานที่ ชัดเจน หรือเห็นได้ชัดว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศหรือมีเพศสัมพันธ์กับนางสาวเอซึ่งเป็นลูกศิษย์ของตน
ค่ะ
เหมือนที่เราคุยเมื่อครู่คุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
คลิปวิดีโอก็ไม่มี
อืม
ภาพถ่ายก็ไม่มี
ค่ะ
นะครับเอาไปถ้ามองไปส่องกันเห็นเนี่ยนะเจาะรูมองก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่มีเลยสักอย่างแล้วมากล่าวอ้างอย่างนี้ก็เสียหายครับตรงนี้ครับศาลปกครองสูงสุดท่านเห็นว่านะฮะ การที่บุคคลจะมีความสัมพันธ์ทางเพศกันนั้นนะครับท่านผู้ฟังมันเป็นเรื่อง พฤติกรรมที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณชน
ค่ะ
นะอันนี้เป็นเรื่องปกติครับนะการมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยมันเป็นเรื่องลับเฉพาะว่าอย่างนั้นเถอะครับระหว่างบุคคลสองคนเพราะนั้นเนี่ยมันต้องมีพฤติการที่ ปกปิดซ่อนเร้นอยู่แล้วคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่วิญญูชนทั่วไปก็เข้าใจได้เพราะนั้นมันเป็นเรื่องยากครับที่จะมีประจักษ์พยานมารู้เห็นด้วยตนเองพูดง่ายๆคือมันไม่มีใครไปนั่งส่องนั่งมองหรอกครับคุณเบิร์ตครับคนปกติใช่ไหมครับไปดูใครมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยมันไม่มีครับสองไอ้พฤติกรรมถ่ายคลิปวิดีโอนะไว้แจกจ่ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิสัยปกติที่คนทั่วไปที่เขาจะทำกันนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะอ้างว่าไม่มี ประจักษ์พยานไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือคนเห็นกันจะจะในการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยรับฟังไม่ได้เนี่ยตรงนั้นศาลปกครองสูงสุดท่านเห็นว่าจะพิจารณาแค่เพียงตรงนั้นเนี่ยคงไม่ได้
ค่ะ
ถามว่าคราวนี้แล้วประจักษ์พยานไม่มีแล้วจะดูจากอะไร ศาลปกครองสูงสุดท่านวินิจฉัยต่อไปครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยครับเวลาจะพิจารณาเนี่ยก็ต้องดู ข้อเท็จจริงหรือพฤติการแวดล้อม มาประกอบกับคุณเบิร์ต
ค่ะ
เช่นใครได้ยินได้ฟังมาอย่างไรบ้าง
อื
นะฮะใครได้เห็นมาอย่างไรบ้างแล้วก็เราก็มาดูความใกล้ชิดกับเหตุ
มค่ะ
ความที่มันเป็นข้อเท็จจริงเรียงร้อยต่อเนื่องกันที่พอจะสันนิษฐานได้อย่างมีน้ำหนักว่าเอาละคู่นี้เนี่ย มีพฤติกรรม ไม่ดีไม่งามแน่ในที่ลับว่าอย่างนั้นนะครับคุณเบิร์ตครับเพราะฉะนั้นต้องดูพวกนี้แหละครับมาเป็นเครื่องประกอบกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือศาลท่านก็วางหลักเป็นประการแรกเลยว่าไม่มีประจักษ์พยานไม่เป็นไรดูพฤติการแวดล้อมดูพยานแวดล้อมประกอบได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเอาละพอได้หลักอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังก็มาดูข้อเท็จจริงในคดีต่อไปครับว่าศาลปกครองสุดท่านดูพยานแวดล้อมพฤติการแวดล้อมอย่างไรบ้าง เรื่องแรกเลยครับท่านผู้ฟัง ข้อเท็จจริงเนี่ยมันปรากฏจากผลการสอบสวนครับว่า นางสาวเอเนี่ย ไปที่บ้านของผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นอาจารย์ จริง
ค่ะ
โดยเฉพาะยามค่ำคืน
อืม
ที่สำคัญ ค้างคืนด้วย
ค่ะ
แล้วกลับตอนเช้า นะฮะ อยู่เนืองเนืองเป็นนิจสิน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นฟังจากใคร อันแรกเลยคือตัวผู้ฟ้องคดีเองครับคุณเบิร์ตครับยอมรับอาจารย์นะครับ
ค่ะ
อาจารย์แกก็ยอมรับเองครับว่า นางสาวเอเนี่ย ไปบ้านแกจริง ไปในยามวิกาลดึกดื่นจริงและพักค้างคืนจริงนี่นะฮะผู้ฟ้องคดียอมรับเลยแต่ผู้ฟ้องคดีบอกว่า ไปเพื่อช่วยงาน
ค่ะ
นะโอเคไปเพื่ออะไรก็ไม่ว่ากันคุณเบิร์ตครับจะไปเล่นหมากรุกไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่หมายถึงว่าเอาละอยู่กลางคืนพักค้างคืนกลับตอนเช้าทำอย่างนี้อยู่หลายครั้งเนี่ยผู้ฟ้องคดีเองก็ยอมรับว่าเกิดขึ้นจริงได้แล้วนะครับหนึ่งปาก
ค่ะ อื
ผู้กล่าวหาคือนางสาวเอครับท่านผู้ฟังอันนี้อยู่แล้วครับเขาบรรยายให้ฟังอยู่แล้วว่าเขาไปพักค้างอ้างแรมที่บ้านของผู้ฟ้องคดีอยู่เป็นนิจสิน
ม ค่ะ
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันโดยถูกล่วงละเมิดทางเพศอันนี้ก็รับกันแล้วหนึ่งหนึ่งเรื่องนะครับว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ค้างจริงอยู่จริง นอกจากนั้นครับท่านผู้ฟังครับพยานบุคคลอื่นๆที่เป็นพยานแวดล้อมนะฮะที่ศาลท่านดูในสำนวนคดี ก็ล้วนแล้วแต่ให้ถ้อยคำตรงกันครับเช่นเพื่อนอาจารย์ของผู้ฟ้องคดีก็บอกว่าเวลาไปหาผู้ฟ้องคดีเย็นๆค่ำๆนะบางทีจะแวะไปคุยเรื่องงานนะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ก็เห็น นางสาวเอเนี่ยอยู่ด้วยครับ
อื
นะครับอยู่ด้วยก็เห็นอยู่บ่อยๆนะฮะในกลางคืนเนี่ยแล้วบางทีพอเพื่อนอาจารย์กลับแล้วเนี่ยครับ
ม
นางสาวเอก็ไม่ได้กลับนะครับ
ค่ะ
ก็ยังอยู่ต่อนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพื่อนอาจารย์ก็ยืนยัน เพื่อนของนางสาวเอเองก็ยืนยัน
ค่ะ
ว่านางสาวเอเนี่ยนะไปหาผู้ฟ้องคดีไปพักค้างอ้างแรมอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังให้เพื่อนๆฟังถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับอาจารย์
ค่ะ
นอกจากนั้นครับสุดท้ายเพื่อนบ้านเองของผู้ฟ้องคดีคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
เขาก็เห็นกันอยู่ ว่านางสาวเอเนี่ยไปมาหาสู่พักค้างอ้างแรม กับตอนเช้าอยู่เนืองๆกับบ้านของผู้ฟ้องคดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับพฤติการแวดล้อม
ค่ะ
ในประเด็นที่หนึ่งเนี่ยศาลท่านก็รับฟังแล้วก็มีน้ำหนักยืนยันได้แล้วเราว่านางสาวเอเนี่ย ไปอยู่ร่วมชายคาเดียวกับผู้ฟ้องคดีจนถึงเช้าเนี่ยอยู่เสมอครับ
ค่ะ
นะครับพยานทุกปากให้ถ้อยคำตรงกันรวมทั้งผู้ฟ้องคดีและนางสาวเองก็ยืนยันเช่นนั้น ผ่านไปหนึ่งเรื่องคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
เรื่องที่สองครับที่ศาลท่านดูข้อเท็จจริงในสำนวนคดี แชทไลน์แชทไลน์
อืมค่ะ
<laughs> ไอ้ที่ส่งติดต่อกันนะครับคุณเบิร์ตครับที่นางสาวเอส่งให้คณะกรรมการสอบสวนดูแล้วก็เป็นข้อจริงในสำนวนคดีด้วยเนี่ยก็ปรากฏว่าถ้อยคำมันลึกซึ้งคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นมีการที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยส่งแชทไลน์ไปในทำนองคิดถึง
อื
นะฮะบ่งบอกความในใจนะฮะแล้วก็อยากให้นางสาวเอมาหาไวๆอะไรเหล่านี้นะฮะแล้วก็มีถ้อยคำที่มีความสนิทสนมในเชิงชู้สาว
ม ค่ะ ค่ะ
เกินกว่าความสัมพันธ์ฉันลูกศิษย์กับอาจารย์ หลายเรื่องนะครับ รวมถึงเรื่องที่ ท้ายๆด้วยนะครับที่ในลักษณะที่นางสาวเอก็อยากจะตีตัวออกห่างครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
มันก็มี แชทกันทำนองว่าเรียกร้องเงินทอง
อืม
นะทำนองว่าถ้าอาจารย์จ่ายมาอย่างที่หนูขอนี่ก็จะได้จบไป จะได้ไม่ต้องมีเรื่องอะไรเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
ผมนี่ผมประมาณเองก็คงประมาณว่า คงท้ายๆก่อนจะร้องเรียนแล้วล่ะครับนะครับคงประมาณนั้นนะครับถ้อยคำเหล่านี้ซึ่งตรงนี้ศาลท่านก็เห็นว่าการใช้ถ้อยคำในลักษณะที่ลึกซึ้งดังกล่าวระหว่างนางสาวเอซึ่งเป็นลูกศิษย์กับผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ยถ้าวิสัยลูกศิษย์อาจารย์กันปกติทั่วไปครับท่านผู้ฟังมันยากครับที่จะคุยกันอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แทบจะไม่มีทางเลยครับที่ลูกศิษย์จะไปคุยอะไรกับอาจารย์ในเชิงสัมพันธ์เสน่หาในลักษณะนั้นนะฮะรวมถึงการมีการเรียกร้องเงินทองกันด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหลักฐานอีกประการนึงครับที่แสดงเห็นถึงความสัมพันธ์พิเศษระหว่างผู้ฟ้องคดีกับนางสาวเอนะ
ค่ะ
อันที่สามครับท่านผู้ฟัง หลักฐานที่สามนี่ เข้าใจว่านางสาวเอโทรศัพท์แล้วอัดเสียงไว้
อืม
นะครับโทรกับผู้ฟ้องคดีแล้วมีการอัดเสียงไว้ ซึ่งถ้อยคำเนี่ยมันมีลักษณะเป็นการตัดพ้อต่อว่าคุณเบิร์ต
ค่ะ
เรื่องราวมันก็คือในลักษณะที่นางสาวเอเนี่ยคงเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยนะฮะผู้ฟ้องคดีเนี่ยไปมีความสัมพันธ์ทางเพศลึกซึ้งกับเพื่อน นักศึกษาของตัวเอง
ค่ะ
นะคืออ้าวเธอก็มาอะไรกับฉันอยู่แล้วอาจารย์ดันไปกับเพื่อนฉันอีกอย่างเงี้ยทำนองนั้นนะฮะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ก็มีการทะเลาะเบาะแว้ง ตัดพ้อต่อว่าทางโทรศัพท์ ซึ่งตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะฮะก็ หงอยครับคุณเบิร์ตต้อง
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะโดนนางสาวเอตัดพ้อต่อว่าก็หงอยครับ
ค่ะ
พยายามชี้แจงพยายามอธิบายทำนองว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรทำนองนี้นะฮะเข้าใจผิดไปเองซึ่งตรงนี้ครับศาลท่านก็เห็นว่าโดยวิสัยเนี่ยครับถ้า
อืมค่ะ
ผู้ฟ้องคดีไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกับนางสาวเอเนี่ยต้องต่อว่านางสาวเอแล้วใช่ไหมครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
เป็นลูกศิษย์มาพูดอย่างนี้กับอาจารย์ได้ยังไงนะฮะมา
อืม
มาพูดเชิงชู้สาวตัดพ้อต่อหากล่าวหาว่าอาจารย์ไปมีสัมพันธ์กับนักศึกษาคนอื่นได้ยังไงมันต้องตำหนิต้องห้ามปรามแล้วครับถ้าเป็นปกติแต่นี่ไม่ใช่ครับพฤติการในโทรศัพท์ที่อัดเทปกันก็กลายเป็นว่าพยายามที่จะ
ค่ะ
ชี้แจงนะฮะขอโทษขอโพยทำนองนั้นนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนั้นครับท่านผู้ฟังมันมีถ้อยคำของญาติ ของนางสาวเออีกครับที่เพิ่มเติมอยู่ในสำนวนคดีก็คือว่าญาติของนางสาวเอเนี่ยเคยไป
ค่ะ
ต่อว่าและสอบถามผู้ฟ้องคดีครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะว่า เคยมีความสัมพันธ์อะไรกับ หลานฉันหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ผู้ฟ้องคดีก็ตอบไปว่าเคยมีในระดับหนึ่ง อ้าว หมายความว่ายังไงคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
คือถ้าไม่มีก็ไม่มีถูกไหมครับคุณเบิร์ต
อืมใช่ค่ะ
ปกติถ้าไม่มีก็ไม่มีแล้วก็ต้องตำหนิญาติด้วยว่าคุณมากล่าวหาผมอย่างนี้ได้ยังไงผมเป็นอาจารย์ใช่ไหมฮะแต่นี่ปรากฏว่าตอบว่าเคยมีในระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็มีลักษณะเหมือนว่ายอมรับอยู่ไกลๆในเรื่องความสัมพันธ์พิเศษซึ่งตรงนี้ครับท่านผู้ฟัง จึงเห็นว่าแม่นี่สามสี่เหตุการณ์แล้วนะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
เรียกว่ามันค่อนข้างจะ ได้กลิ่นว่าอย่างนั้นคุณเบิร์ตพอเข้าใจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ได้กลิ่นว่าแหมมันท่าทางจะความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีซะแล้วนะครับ นอกจากนั้นท่านผู้ฟังครับสุดท้ายครับ ที่ปรากฏในสำนวนคดีคือเรื่องเงินเรื่องทองคุณเบิร์ต
ค่ะ
มีหลักฐานการโอนเงินช่วยเหลือ
อื
จากผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ยให้แก่นางสาวเออยู่หลายเรื่องครับ
ม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไถ่ถอนทรัพย์สินนะครับการช่วยเหลือเงินค่าที่พักของนางสาวเอนะฮะอะไรเหล่านี้ก็เป็นจำนวนเงินหลายบาทครับซึ่งตรงนี้ก็
อืม ค่ะ
นางสาวเอเขากล่าวหามาในเรื่องร้องเรียนก็พอตรวจสอบหลักฐานแล้วก็ตรงกันหมดเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ฟังครับจาก สามสี่ พฤติการแวดล้อมและพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดเนี่ย ประมวลรวมความกันแล้วเนี่ยครับศาลปกครองสูงสุดท่านจึงเห็นว่าพฤติการเนี่ยฟังได้ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีความสนิทสนมกับนางสาวเอซึ่งเป็นลูกศิษย์เนี่ย ในลักษณะที่เกินปกติทั่วไป
ค่ะ
และ เข้าข่ายมีลักษณะเป็นความสัมพันธ์ เชิงชู้สาวทางเพศกับนักศึกษาซึ่งไม่ใช่คู่สมรสของตัวเอง
ค่ะ
อันเป็นการกระทำผิดจรรยาบรรณของอาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษาตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จึงถือว่าเรื่องเป็นเรื่องที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงและเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงดังนั้นเนี่ยการที่
ค่ะ
อธิการบดีนะฮะซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีออกคำสั่งปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการเนี่ยจึงถือว่าเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วครับคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษายกฟ้องเป็นคดีหมายเลขแดงที่ออ่างบใบไม้
ค่ะ
หกสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ท่านคะสุดท้ายแล้วค่ะ ท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ฟังไหมคะ
ก็เรื่องของจรรยาบรรณของอาจารย์มหาวิทยาลัยครับท่านผู้ฟังผมว่าเรื่องนี้เนี่ย ส่วนใหญ่อาจารย์ทุกท่านเนี่ยท่านเข้าใจอยู่แล้วล่ะครับ
ค่ะ
นะฮะว่าการวางตนที่เหมาะสมกับลูกศิษย์นักศึกษาของตัวเองเนี่ยถึงไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ก็ตามเนี่ยแต่ในทางศีลธรรมจรรยาบรรณเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วครับคุณเบิร์ตว่าต้องวางตัวกันอย่างไรเพื่อจะไม่ให้เป็นที่คอรหาและมีปัญหาแก่ทั้งสองฝ่ายได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนี่กฎหมายเนี่ยเขาให้ความละเอียดขึ้นมาอีกท่านผู้ฟังครับเขากำหนดไว้ด้วยว่าห้ามทำ และถ้าทำนี่ก็จะมีโทษร้ายแรงอย่างไรก็ยิ่งเป็นการควบคุมกำกับไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้พฤติกรรมระหว่างกันในการเรียนการสอนของอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยเป็นไปโดยถูกต้อง ดีงามนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอฝากไว้ครับว่าเคสเล็กๆน้อยๆที่
ค่ะ
เกิดไม่กี่เคสอย่างที่เรายกมาเล่าวันนี้นะครับก็พอจะเป็นอุทาหรณ์นะให้กับลูกศิษย์ก็ดีครับอาจารย์ก็ดีว่า
ค่ะ
เรื่องอย่างนี้เนี่ยถ้ามันไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นมาแล้วนะครับคุณเบิร์ตนะฮะมันก็จะมีโทษ
ค่ะ
นำมาทำให้ต้อง มีความเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติยศทางสังคมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในตัวอาจารย์เองก็อย่างที่ชื่อเรื่องของเราวันนี้ครับว่า
ค่ะ
อาชีพก็ต้องพลอยหมดไปด้วยนะฮะในการเป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือนะฮะก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ไปประกอบอาชีพอื่นอะไรอื่นไม่นับว่าเรื่องที่ว่าชื่อเสียงวงตระกูลอีกนะฮะที่ต้องเสียหายไปด้วยเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
แม้จะเป็นเคสที่เกิดไม่บ่อยแต่ก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ไว้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยทุกท่านครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ท่านเทอดพงษ์คงจันทร์ ตุลาการศาลปกครองกลางในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะ ที่ท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะท่าน
ขอบคุณครับสวัสดีคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ฟังค่ะต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะ ทาง Facebook หรือว่าพอดแคสต์ค่ะ ชื่อสำนักงานศาลปกครองหรือทางเว็บไซต์นะคะ ของสมาคมสื่อช่อสะอาด ดับเบิลยู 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 ดอท ช่อสะอาด ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นก็คือช่อง YouTube นั่นเองค่ะ และถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า และท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ สมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ค่ะพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะ ในวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา สำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจ ทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตาม ทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง หาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ